ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับปามอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปามจะพาทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตแล้วก็จังหวัดพังงานะคะ เพราะว่าทริปเนี้ยเราอ่ะคือตั้งใจที่จะไปดำน้ำฟรีไดฟ์กันนะคะ ที่หมู่เกาะสุรินทร์ก็คือเห็นพี่จองพี่คันเล่น แบบว่าไปก็คือยังไงก็คือต้องจองต้องจองไปให้ได้นะคะ รอบนี้ก็เลยจะพาทุกคนไปเที่ยวกันนะคะ แล้วก็คืนนี้เราจะพักกันที่จังหวัดพังงานะคะอาตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงแล้ว ก็คือเดี๋ยวขอพักกินข้าวก่อน เพราะว่าตอนนี้ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรมาเลย ก็เดี๋ยวขอกินข้าวแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ที่พักนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่คาเฟ่ที่ชื่อว่า Daily Cafe นะคะ เป็นคาเฟ่แนว tropical นะ ดู มีสระว่ายน้ำด้วย แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นทะเลนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามากันตอนห้าโมงก็คือจะเป็นช่วงเวลา happy hour ซื้อหนึ่ง แถมหนึ่ง ซื้อหนึ่ง แถมหนึ่ง บรรยากาศดีมากทุกคนก็คือจะอยู่คาเฟ่เนี้ยจะอยู่ในโรงแรมชื่อเอเดนใช่ไหม ใช่นะคะ เดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้นะคะ ยังไงก็ตามกันมาได้ ก็คือแบบมุมถ่ายรูปเยอะมากทุกคน แล้วตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นคือแดดสวยแดดแรงก็คือดูหน้า glass skin เวอร์สุดๆ หรือว่าหน้ามัน แล้วก็นี่นะคะคุณโนเยสั่งเป็นช็อกโกแลต something สักอย่างมาซึ่งปกติแล้วเขาไม่เคยสั่งเลยทุกคน วันนี้ให้เขาสั่งมาให้ลองชิม อ๋อ มันจะเป็น feel แบบว่า อุ้ย
I roll
เกิดแต่กับฉัน อืม อร่อย อืม ช็อกเหมือน choc ball ปะ
โอริโอพอ
โอริโอบอลอันนี้ไม่ใช่ อ๋อ อันนี้โอริโอ นี่นะคะ คาเฟ่จะอยู่ที่นี่ Eden Beach Resort and Spa นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Coco Tail Lighthouse เขาหลักนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเช็คอินก่อนนะ พาไปดู room tour นะคะ แต่แดน ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำ แล้วก็จะเป็นเตียงใหญ่แบบนี้เลย นี่น่ารักมาก โอ้ยน่ารักจัง ห้องนี้นะคะจะเป็นวิวสระว่ายน้ำแบบนี้ แล้วคือตอนนี้ฝนตกทุกคนงงมาก พอมาถึงก็คือฝนตกค่ะ ฝนตกแบบเวลคัม นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะคะ ว้าวอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไป one day trip กันที่หมู่เกาะสุรินทร์อิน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  <laughs> ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงเกือบครึ่งแล้ว ต้องไปที่ท่าเรือเองนะคะ ประมาณไม่เกินแปดโมงยี่สิบนะคะ ก็คือจากที่พักอะห่างจากท่าเรือบ้านน้ำเค็มอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือกินอาหารเช้านะคะ เป็น box set แบบนี้ มีน้ำผลไม้ มีส้ม มีแซนด์วิช แล้วก็มีไข่ต้มนะคะ ก็คือกินบนรถไปก่อน แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ท่าเรือจ้า บ๊ายบายวันนี้ท้องฟ้าสดใสมากเลยค่ะ เมื่อวานฝนตกหนัก วันนี้เขาบอกว่าน้ำจะสวย เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน พร้อมไหมคะ Are you ready?
อุ๊ยวันนี้ท้องฟ้าสวยมาก ต้องไปที่ไหนเอ่ย ฮัลโหล ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาลงทะเบียนที่จุดนี้ แล้วก็มาทำประกันที่จุดนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นเอ่อที่รับประทานอาหารเช้านะคะ นี่ อาหารเช้านะคะ หยิบมาแค่นี้พร้อม ยาแก้เมาเรือ ป้าย
ที่หมู่เกาะสุรินทร์จะใช้ฟินยาวไม่ได้นะคะ แต่ว่าที่นี่เขาจะมีฟินสั้นให้เช่านะ ก็มาเลือกมาลองกันก่อนได้นะคะ แล้วก็มีขายของพวกเบ็ดเตล็ดอะไรเงี้ย หมวกเสื้อชุดว่ายน้ำบิกินี่อะไรที่เราลืมเอามาก็สามารถมาซื้อที่นี่ได้นะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ท่าเรือเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทานอาหารเช้าเรียบร้อย ตอนนี้เราก็จะต้องไปนั่งรอที่จะขึ้นเรือกันนะคะ วันนี้คือแดดสดใสมากทุกคน สดใสสุดๆ นี่ Sea Star Sea Star แล้วก็ปามลืมบอกนะคะว่าวันนี้ที่เรามาทัวร์กันที่ Sea Star ปามจองผ่านภูเก็ตอินไซด์ทัวร์นะคะ เดี๋ยวปามจะขึ้นลิงก์ไว้ให้แล้วก็ขึ้นรูปไว้ให้นะคะ ก็ยังไงทุกคนสามารถเข้าไปจองกันได้ที่ภูเก็ตอินไซด์ทัวร์นะคะ ก็คือพนักงานบริการดีมากบอกทุกอย่างครบจบที่เดียว
ก่อนที่เราจะไปดำน้ำกันนะคะ ก็จะมีพนักงานมาแจ้งรายละเอียดต่างๆนะคะ ว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง แล้วก็กฎข้อห้ามของอุทยานนั้นมีอะไรบ้างนะคะ เขาก็จะชี้แจงให้หมดเลย
ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นอยู่นะ
หลังจากที่เราขึ้นเรือมาเรียบร้อยนะคะ พอเลือกที่นั่งเสร็จใส่ชูชีพเสร็จแล้วนะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่พนักงานเขาจะมาแนะนำตัวทีละคนนะคะ ว่าใครทำหน้าที่อะไรบ้าง มีกัปตัน มีตากล้อง ถ่ายรูป ถ้าสมมติว่าใครเห็นน้องคนนี้ก็โพสท่าถ่ายรูปได้เลยนะ นี่แบบนี้ เสีย แล้วเราก็หนีแอบมาถ่ายรูปที่หัวเรือนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนอะลงไปดำน้ำกันหมดแล้ว ก่อนที่หน้าตาเราจะดูไม่ได้นะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะลงไปดำน้ำข้างล่างแล้ว นี่ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูก่อนนะ จุดที่เราจะดำน้ำกันวันนี้นะคะ คือจุดนี้เลย ปามจำชื่อไม่ได้แล้วอะเดี๋ยว เดี๋ยวแปะให้อีกทีนะ และนี่คือสภาพแรกหลังจากดำไปหนึ่งรายนะ
ฉันยังเหมือนเดิมเลย
แล้วฉันล่ะ <laughs> มันต่างตรงไหนคะ มันต่างตรงไหน
แปะรูปตรงนี้นะ เดี๋ยวแปะรูปตรงนี้นะ
<laughs> ดูดิยังเป็นรอย
before ตรงนี้นะ
ยังเป็นรอยอยู่เลย ตอนนี้นะคะเรากำลังจะมาทานอาหารกลางวันกันนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้จะมีอะไรกินบ้างนะ อะไรอะ
อะไรก็ตักเอง
ใจดี
ตักเอง
มา <laughs> อุ้ย เอาไปต่อ เอาไปตัดต่อ นี่นะคะจะเป็นรายอาหารกลางวันวันนี้ ก็คือจะเป็นไก่ทอด แล้วก็ผัดผักนะคะ อันนี้เขาเรียกผัดอะไรไม่รู้อะมันเป็นแบบซีฟู้ดอะแล้วก็อันนี้เป็นต้มยำไก่
เปรี้ยว
ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ กินไก่ไปกี่ตัวเมื่อกี้
ชิ้น
แปดตัวค่ะโอ้ยกินเข้าไป ตอนนี้เรากำลังจะไป รีแลกซ์นะคะ เที่ยวถ่ายรูปกัน เดี๋ยวไปดูว่าจะสวยไหม ตรงนี้จะเป็นโซนห้องน้ำนะคะ แยกระหว่างห้องน้ำชายแล้วก็ห้องน้ำหญิงนะคะ ซึ่งตรงนู้นก็มีอีก ก็คือห้องน้ำเยอะมากเลยนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบ้านพักที่สามารถ มาพักค้างคืนที่นี่ได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นบ้าน แบบนี้ น้ำทะเลสวยมากทุกคนดู แต่ตอนนี้คือแดดแรงมาก แรงแบบพระอาทิตย์ลงหัวพอดีไง เพราะว่ามันเป็นแบบตอนเที่ยง แต่คือแบบน้ำใสสุดๆดู น้ำทะเลใสมาก
ครับ
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่หมู่บ้านมอร์แกนแล้วนะ นี่ แล้วที่นี่ก็จะมีของที่ระลึกขายแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ มีน้องแมวด้วยนี่
เยอะเหรอ
น่ารัก
ทาแป้งไหมคะ พี่ค่ะห้าสิบ
นี่
ครับ แล้วก็อาทาแป้ง
ค่ะ
โอเคครับ
ปะแป้งธนาคามานี่น่ารักเปล่า
ส้ม
ที่นี่แมวเยอะมากทุกคนดู แดง น้องแมวส้ม แล้วก็ที่นี่มีของขายเยอะมาก มีหลายร้านมาก ก็คือสามารถเลือกซื้อของได้นะคะ เมื่อกี้ก็คืออุดหนุนมาแล้วหนึ่งเส้น นี่น่ารักไหม เดี๋ยวจะหาอย่างอื่นอีก
คือออนเล็กคือว่าตัว อะไรดี
หลังจากจบทริปนะคะ เขาก็จะมีอาหารเย็นให้กินด้วยนะ เป็นบุฟเฟ่ต์เลย จะกินเท่าไหร่ก็ได้ นี่บาร์บีคิวน่ากินมากทุกคน อร่อยด้วย มีน้ำดื่ม มีขนมอะไรให้เรียบร้อยนะคะ
นี่นะคะ หลังจากกลับมาทริปนะคะ ก็มีอาหารมื้อเย็น เล็กๆ เพราะว่าเล็กๆ แต่ว่านี่ก็ไม่เล็กเนาะ นี่ <laughs> I love มาก I love ไก่ทอด
ชอบไหม
ว้าว ตอนนี้นะคะเรามาเดินถนนคนเดินนี่ หาอะไรกิน
ร้อนมาก
ร้อนอยู่คนเดียว
แล้วเราก็มาชิลกันต่อที่บาร์ลับนะคะ ร้านนี้จะชื่อว่า ทางเข้าของร้านเนี้ยคือ ลึกลับมากทุกคน คือจะอยู่หลังตู้ทำกุญแจ แล้วก็บรรยากาศร้านอ่ะดีมาก มูดดีมาก แล้วก็ค็อกเทลอร่อยด้วยนะ อยากให้ทุกคนมาลองดู
Good morning ค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้า ก็ไม่เช้ามากนะ ตอนนี้ประมาณ สิบโมงแหละ ก็คือเช็คเอาท์ออกจากที่พัก แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาติ่มซำกินนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าจะได้กินร้านไหนนะ
แล้วเราก็ปักหมุดมาที่ร้านนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงยังไงอะทุกคน โก้ปี้ติ่มซำอย่างงี้ปะ เออ <laughs> คือแบบวันนี้ร้านคนน้อยมาก คือโชคดีสุดๆ แล้วก็หมูกรอบน่ากินมาก อร่อยมากทุกคน อันนี้เป็นก๋วยจั๊บนะคะ ดูหมูกรอบดิ อุ๊ย อร่อยอะ อยากกินอีกเลย หลังจากกินข้าวเช้าแล้วนะคะ เราก็มาแวะที่คาเฟ่นี้ต่อเลย ให้ทุกคนทายว่าคาเฟ่นี้ชื่ออะไร บรรยากาศดีมากทุกคนดูดิ แล้วก็มุมถ่ายรูปเนี้ยทุกคนต้องโดนนะ แต่จะบอกว่าร้านเนี้ยมันไม่มีแอร์นะ เป็นแบบโอเพน คืออาจจะร้อนนิดนึงอะ
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่สมุทรบาร์นะคะ มากินน้ำวิวดีๆแบบนี้ คือสวยมากทุกคน ที่นี่อยู่ในโรงแรมอมารีนะคะ ก็คือสามารถเข้ามาจอดในโรงแรมได้เลย แล้วก็เดินมาอยู่ใกล้ทะเลนิดเดียวตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่กะหลิวซันเซ็ตนะคะปอมจะพาทุกคนมานี่จุดเช็คอินตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดูว่าข้างล่างเป็นยังไงนะ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นหาดลับที่นี่เลยทุกคนดูนี่ อยู่ข้างล่าง ไปค่ะหวีสีน้ำทะเลคือแบบดีมากทุกคน ตอนนี้คือเป็นเวลาบ่ายโมงนะ ค่อนข้างร้อน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องกลับช่วงเย็นก็คือไม่มีเวลาแหละ ให้ดูก่อน นี่
Breakfast Cafe and Restaurant
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่หาดกำมะลาทุกคน แต่ว่าตอนเนี้ยแดดแรงมากดูดิ ร้อนอ่ะ ไม่รู้จะไปไหน
เดี๋ยวจองไฟล์เย็นครับ
จบที่สนามบิน <laughs> ตอนนี้คือไม่รู้จะไปไหน ร้อนมาก แต่ว่าหาดสวยนะดูดิ
ได้ยัง ปัดให้ดู
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หาดในยาง ตอนนี้มานั่งกินน้ำปั่นอยู่ที่ร้านตรงนี้ เพื่อรอเวลาขึ้นเครื่องนะคะ วันนี้จะกลับกรุงเทพตอนหนึ่งทุ่มสี่สิบห้าก็เลยไม่รู้จะไปไหนก็เลยมานั่งเล่นที่นี่ก่อน ถึงเวลา <laughs> มาที่สนามบินแล้วค่ะ ต้องกลับกรุงเทพแล้ว See you next trip นะคะ เดี๋ยวดูกันว่าทริปหน้าจะได้ไปไหนนะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
โปรดทราบ ประกาศครั้งสุดท้าย